ออกไปหาเงินหาทองครับผม เอากำลังใจสักหน่อยนึง อ่ะ จบ นี่แม่บ้านมาส่งขึ้นรถครับ เพิ่งไปรับลูกๆมาจากโรงเรียนครับผมก็ได้เวลาออกนะ รับโหลดพรุ่งนี้เช้า8 โมงครับ แต่ว่าออกก่อนนะ เพราะว่าต้องไปวิ่งไปที่บริษัทประมาณ400 โลครับ นี่ก็เป็นเวลาเกือบ4 โมงแล้วฮะ เพิ่งไปรับลูกๆจากโรงเรียนมานะ แล้วก็ ทำอาหารครับกลางวันแม่บ้านก็จัดเตรียมอาหารให้ครับ เขาไปร้านเอเชียมาฮะ ไปได้มาม่ามา หลากหลายรสชาตินะ เอาไว้ เผื่อฉุกเฉินครับ นี่ก็เสื้อผ้า อ้าวแม่บ้าน เสื้อผ้าเอาไว้เตียง ไม่รู้ได้อะไรให้กินบ้างนะ น่าจะหลายอย่างเลย อ่ะ อันนี้ไว้ใต้เตียงก็ได้ หรือว่าไว้บนเตียงก็ได้ เดี๋ยวไปเก็บเอง ถือดีๆจะหก อุ้ยทำไมไม่ถอดรองเท้า โอ้ ได้ ผัก ซักผ้าปูมา เปลี่ยนผ้าปูนะ ตู้เย็นก็รู้สึกว่าน่าจะได้ วันนี้เราได้อะไรนะมาแม่บ้าน ผัดวุ้นเส้นนะ
อ่ะก๋วยเตี๋ยวน่ะเอาไว้
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวแห้งแต่เกือบเปียก เตี๋ยวแห้งนี่ไว้ข้างตัวครับเผื่อจะไม่ต้องจอดรถนะ ทานไปด้วย
You have 8 hours and 0 minutes of remaining drive time.
ได้ก๋วยเตี๋ยวได้ผัดปลากระป๋องใส่ ผัก
เส้นอย่างเงี้ย
ผัดวุ้นเส้น โอเค ดีหมดทุกอย่างเลยเสียอย่างเดียว ใส่รองเท้าขึ้นรถอ่ะ ผมข้างหลังนี่มันห้อง VIP นะ ห้ามใส่รองเท้าเข้าไปฝุ่นนะเนี่ย
สารอี
ข้างหน้าเหยียบได้แต่ข้างหลังอย่าเหยียบรองเท้าน่ะ นี่ก็โอ้ยลูกชายขึ้นมาดูรถพ่อเนี่ย เข้าเกียร์นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม
ให้น้อง
ข้างล่างนี่พรมหน้าเนี่ยสำหรับสกปรกฮะนะหน้าหนาวเปียกหิมะเหยียบได้เป็นพรมนะ เสร็จแล้วค่อยทิ้งเอาสกปรกได้แต่ข้างหลังนี่เป็นพรมแบบขนหนาครับ กันหนาวจากพื้นนะ เวลาที่อากาศข้างนอกเย็นๆ แต่ดูแม่บ้านมันเสียหมดเลยดูมันไปเหยียบ พอจบดิจบพ่อเลยไปทำงานแล้ว จบ Love you. ดีพอจุ๊บกันแล้ว ออกไปหาเงินหาทองครับผม วิ่งไปที่บริษัทนะ ไปรับงานแหละที่รับงานอยู่แถวบริษัทครับ ประมาณ 400 โลนะ ก็น่าจะไปถึงคืนนี้ดึกๆหัวค่ำครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้รับงานตอนเช้าวิ่งไปที่เลนอยฮะระยะทางเหมือนเดิมครับ 912 ก็วิ่งโหลดเดิมมาเข้าที่ที่ 2 แล้วครับ เยี่ยมอยู่ง่ายชอบ ไกลดี แล้วก็ วิ่งง่ายส่งง่ายราคาดี แจ๋วครับ แต่ว่าไม่อยากที่เหตุผลที่ไม่อยากออกพรุ่งนี้เช้าจริงๆออกพรุ่งนี้เช้าก็ได้เพราะมันรับตอนไหนก็ได้นะแต่ว่าที่ไม่อยากออกเพราะว่า ถ้าเราไปถึงกว่าจะไปถึงที่รับของอ่ะเราเผาชั่วโมงไปแล้วตั้ง 4 ชั่วโมงใช่ไหมครับเพราะมัน 400 โลทำให้รับของเสร็จเราจะวิ่งยิงตรงไปถึงลูกค้าปลายทางไม่ได้เพราะมันอีกตั้ง 900 โล เลยต้องใช้ชั่วโมงวันนี้ครับ แล้วก็ไปปิดชั่วโมงนอน แล้วพรุ่งนี้เราจะได้มีชั่วโมงสดๆใหม่ๆเลย 11 ชั่วโมงครับเราจะได้มีมากเพียงพอที่จะวิ่งหลังจากรับโหลดเสร็จยิงตรงไปลูกค้าเลยนะ เลยต้องออกก่อนครับนั่นคือเหตุผล ตอนนี้ก็เร่งเครื่อง วอร์มนิดนึง ลมก็เต็มแล้วนะ เอากำลังใจสักหน่อยนึง อ่ะ จบ ไปลูก พอไปแล้ว seat belt แล้ว seat belt ลูกตำรวจจับ มาเซ นั่งเร็ว เอ้ย seat belt แชร์กันลูก seat belt ก่อนเร็ว โอเคครับทุกคนครับขอตัวเดินทางพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ